ก็สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ย NNK Channel แล้วก็อยู่กับ
สวัสดีครับอยู่กับน้องในตานะครับ
พูดดีๆ
อยู่กับน้องในตานะครับ
อยู่กับน้องในตัดนะคะวันนี้น้องในตัดจะมาทำอะไรครับ
กินมาม่าเผ็ด
วันนี้นะคะจะมาลองกินมาม่าเผ็ดมาม่าธรรมดานี่แหละแต่เผ็ดนะคะเป็นรสเผ็ดไม่ใช่ปกติน้องในตัดจะกินรสเป็นพวกรสหมูสับรสอะไรอย่างนี้นะมันจืดแต่นี้จะมาลองกินรสเผ็ดไม่รู้จะกินได้หรือเปล่านะคะทุกคนวันนี้เพิ่งใจกล้าอยากจะลองถ่ายคลิปดูนะคะไง
นี่แหละครับ
อันนี้มันเป็นมาม่ารสอะไรอะ
รสกุ้งยำกุ้งครับ
ฮะ
รสต้มยำครับ
รสต้มยำกุ้งอ่าอ่าลองให้ผู้ชมกินกินลองกินให้ผู้ชมดูดิว่ามันเป็นยังไงเอาซดน้ำก่อนซดน้ำก่อน
ใช่ครับ น้ำก็จะเป็นสีนี้นะครับ
อ่า น้ำจะเป็นสีไหนน้ำจะเป็นสีอย่างนี้อ่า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 ลองลองอือหือโอ้โห
มันก็มีเผ็ดหน่อยๆครับ
โอ้มีเผ็ดไปหน่อยอ่ะกินเลยกินเส้นเลย
เอาเอาใหม่
ใจกล้าเป็นครั้งแรก
ใช่
อ่ะเอาเลยเอาเลยเมนูไม่ตัดคลิปวันเนี้ยถ่ายไปอย่างนี้เลยให้เขาเห็นเลยว่าน้องตัดใจกล้า
นี่นะครับอันนี้ไว้ถือน้ำนะครับแบบนี้
เอาเอาไว้ถือนะอ่ะอ่ะอ่ะเอาใจกล้าใจกล้าเป็นครั้งแรกอือ
ก่อนจะคำครับถ้ามันร้อนต้องเป่าก่อนครับ
อ๋อถ้ามันร้อนต้องเป่าก่อนโอ้
พวกกันครับเมื่อกี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
โน่นโน่นยายมาข้างหลังแล้วโน่นโน่น
พริกมันเข้า เจ๊จ๋า
สู้
เขาได้ถ่ายคลิปเอาใหม่เอาใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลยเอาเลย
ไอ้นะครับเส้นใหญ่ๆเลยครับ
อ่ะเอากินเลยกินเลยมัวลีลามัวพูด
อืม
ไปดูนะไปดูกินน้ำยังไม่เห็นเคี้ยวเลย เคี้ยวหรือยังทำไมไม่เคี้ยว
ดูเข้าไปอย่างเดียวเลย
ดู
แม่ไปเติมน้ำให้หน่อยคัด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 
ไม่คัดไม่มีการคัดเขาบอกห้ามคัดกินเลยเขาไม่ให้คัดกันคลิปเนี้ยเขาไม่ให้คัดเขาให้ถ่ายยาวๆ
ทำไมอ่ะ
เอาจะเป็นคลิปยาวๆไงกินเลยเออนั่นแหละโอ้โหบับเลยโอ้โหเอากินเข้าไปทีเดียวเยอะๆเลยแล้วค่อยกินน้ำอืมโอ้โหเคี้ยวก่อนดิ ไหนไหนขอดูหน้าหน่อยดิ ขอดูหน้าหน่อยเงยหน้าขึ้นมา <laughs> เหงื่อเต็มหน้าเลย <laughs> หน้าแดงหมดแล้วเอากินไว้กินไว้ กินไว้ เอากินไว้เข้า นั่งดีๆนั่งดีๆกินไว้เข้า โอ้ยควันออกปากแล้วมั้ง
วันออกไข่แล้ว
กินดีๆกินดีๆเอาตักมับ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 ขึ้นเลยเออ
พอ
ไม่ไหวแล้วเหรอ ไม่ไหวแล้ว ก็วันนี้ก็จะจบลงไปด้วยดีนะคะสำหรับน้องในตากินมาม่าเผ็ดครั้งแรก กินไม่หมดห่อด้วยไม่ไหวนะคะไม่เคยกินนะเพิ่งลองกินครั้งแรกใช่ไหม ก็ถ้าใครชอบนะอยากให้น้องในตัดไปลองกินอะไรที่ไม่เคยกินอีกนะเอาไหม ถ้าผู้ชมบอกว่าน้องตัดกินอันนี้ให้ดูหน่อยอย่างเงี้ยได้ไหม ได้ไหม ได้ <laughs> คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย